ขอบคุณมากนะมังกร นี่แสดงว่ามังกรไม่เชื่อเรื่องนั้นใช่ไหม
ผมจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่สำคัญหรอกแพลว มันสำคัญที่ว่า แพลวจะทำไงให้คนอื่นเชื่อว่าแพลวไม่ใช่คนในคลิปนั้นน่ะ คือผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าเป็นอย่างในคลิปจริงอ่ะ แพลวเลิกทำได้ไหม อย่าเอาตัวเข้าแลกกับเงินได้ไหมอ่ะ คือถ้าแพลวมีปัญหาผมพร้อมช่วยแพลวอยู่แล้วผมช่วยได้เสมออ่ะ
มังกร เราสองคนก็รู้จักกันมาตั้งนานอ่ะ ทำไมมังกรไม่เชื่อแพลว เหมือนที่แพลวเชื่อในตัวมังกรบ้างอะ อะ แพลวให้ เห็นว่ามันน่ารักดีอ่ะ ก็เลยฝากอาซื้อมา ถ้ามังกรไม่อยากใส่อ่ะ คิดว่าแพลวเอาตัวแรกมันมา ก็เอามันทิ้งไปซะ
โอ้ยงานเข้าหนักมากเลยเนี่ยมีแต่คน inbox เข้ามาด่ากันเพียบเลย
ก็สมควรแล้วป่ะเจนนี่เล่นทำอะไรไม่เข้าเรื่องขนาดนั้นนะ
ถูก น้องครับ รู้จักแพรที่อยู่ชมรมนาฏศิลป์ไหมครับ
อ่ะค่ะ
แล้วชมรมนาฏศิลป์ไปทางไหนครับ
ไปเอ่อไปทาง
เอ่อทางนู้นครับพี่ โอเคครับ ครับ
ไปโกหกเขาทำไมอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
จะปล่อยได้ยังเนี่ย
ลืม ขอโทษ แต่ว่า นี่ ถามจริงพวกเธอจำไม่ได้จริงๆเหรอว่าพี่คนนั้นคือใครอ่ะ
อ๋อ ใช่ผู้ชายที่อยู่ในคลิปกับแพรวป่ะ ใช่ไหม จริงด้วยอ่ะ เออ เฮ้ยเขามาทำอะไรอ่ะ
มาทำไมวะ มีธุระอะไรไม่ทราบ ที่นี่เขาไม่ต้อนรับคนแบบแก
ไอ้โรคจิต ชอบมีอะไรกับเด็กในชุดนักเรียน
พี่ใจเย็นก่อนเพื่อนผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องมายุ่งเลย
อย่าทำเพื่อนหนูเลยนะคะ พวกเขาก็แค่เข้าใจผิดอะค่ะ
นี่เป็นอาหลังจริงๆดิ
ก็เออดิ จะดูบัตรประชาชนมา
ดู ขอดูหน่อย
กลับกันเถอะนะคะอา อย่างน้อยอ่ะคนในโรงเรียนก็รู้แล้ว ว่าแพรวไม่ได้เป็นอย่างในคลิป
แล้วคนนอกโรงเรียนล่ะเขาจะคิดยังไง ต่อไปถ้าอาไปไหนกับแพรวเขาต้องมองว่าอาควงเด็ก sideline ใช่ไหม แล้วทำไมเราสองคนต้องมาถูกคนอื่นมองผิดๆเพราะไอ้คนที่แชร์ข่าวมั่วด้วยล่ะ
หนูคิดว่าหนูมีวิธีค่ะ
คนที่แชร์คลิปแพรวกับอาพล แบบที่ยังไม่ได้ตรวจสอบความจริงก่อน ฟังไว้ให้ดีนะครับ ว่าเขาไม่ใช่ลูกค้า และเขาก็ไม่ใช่ sideline ด้วย แต่ว่าเขาเป็นญาติกันจริงๆเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะแชร์อะไรเนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณในการแชร์ด้วยครับ
ครับ แล้วก็ คนที่โพสต์คนแรกด้วยนะครับ ผมว่าต้องรีบพาไปหาคุณหมอเพื่อเช็คสมองซะหน่อยครับ ว่าทำไมถึงชอบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน พอยังอ่ะ
ฮัลโหลมังกรอยู่ไหนเนี่ยแพรวมาถึงแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้ว
มีอะไรก็บอกมาทางนี้เลยไม่ได้หรอ
ไม่อะ ผมอยากพูดต่อหน้ามากกว่า ผมขอโทษนะ ที่ไม่เชื่อแพลว เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะ แต่ผมไปเชื่อคลิป เชื่ออะไรก็ไม่รู้ แพลวอธิบายแล้วอธิบายอีก ผมก็ยังไม่เชื่อ ผมนี่มันแย่จริงๆเลยนะ
ไม่เป็นไร แพลวเข้าใจนะ ถ้าแพลวเป็นมังกรอ่ะแพลวก็คงคิดแบบนั้นแหละ แต่แพลวรู้นะ ว่าลึกๆแล้วอ่ะ มังกรไม่ได้เชื่อแบบนั้น
ทำไม ทำไมคิดงั้นน่ะ
นี่ไง ใส่มาอยู่เนี่ย
ของขวัญอะไรอ่ะ
ก็จากหนุ่มๆไง ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราฮอตขนาดไหนอ่ะ
แต่ไม่มีใครเข้าตาเลย
ขนมเพิ่งอบเสร็จกำลังร้อนๆเลยนะ
ขนมพวกนี้ ไม่มีประโยชน์หรอกแพลวแคลอรี่ก็เยอะ กินไปก็ไม่รู้จะได้ประโยชน์หรือเปล่า
คนที่ไม่รู้จักถนอมจิตใจคนอื่นเนี่ยมันต้องโดนแบบนี้ซะบ้าง
แกไม่สงสัยเหรอวะ ว่าทำไมมันมาแถวนี้ ร้านดอกไม้
มีคนอื่นส่งดอกไม้มาให้มารีน่าด้วยเหรอ
สงสัยนายจะมีคู่แข่งแล้วมั้ง
ดอกไม้สวยมากเลยนะมารีน่า
ใครส่งให้หรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมีคนส่งมาให้แต่ก็ไม่ได้เขียนชื่ออะไรนะ